สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผม P.Pattaya นะครับผมวันนี้มาที่ขนส่งบางละมุงนี่เองนะครับเผอิญมาเจอร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ มองแล้วเป็นนกเขาแมวนะฮะนกฮูกเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูว่ามีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ มาทานกาแฟป่ะครับ มาไหมมาทานกาแฟไหมครับโอเคกาแฟร้านนี้อร่อยไหมครับ อร่อย คุณผู้ชมครับ ลูกค้าเขาบอกว่าอร่อยเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับ ชื่อร้านเข้มคอฟฟี่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เข้ามาแล้วนะครับในร้านนะครับ คุณผู้ชมครับ
ไปเอามาเองเลย
บรรยากาศในร้านคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ จัดได้สวยงามนะครับ เอ่อผมจะมาสั่งกาแฟนะครับ มีกาแฟอะไร อันนี้อันนี้คุณอะไรครับเนี่ย
เป็นอย่างเงี้ย หน่อยค่ะ
คุณหน่อยครับเป็นเจ้าของนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ผมเจอเจ้าของชงเองเลยครับ คุณผู้ชมครับ คุณหน่อยมีอะไรจะทำ present ให้ผมได้ไหมครับ
อ๋อ ถ้าเป็น signature ของร้านเราก็จะเป็นเข้มคอฟฟี่ค่ะ
เข้มคอฟฟี่ภูมิใจเสนอเข้มคอฟฟี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเชมชุบเชมได้ไงชิมสิครับคุณผู้ชมครับ มันตื่นเต้นนะฮะเจอสาวสวยนะครับคุณผู้ชมครับ มาเข้มกาแฟที่ขนส่งบางละมุงแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับมีขนมโอ้โหนะฮะมีขนมด้วยนะครับ ทุกอย่างเลยครับ รับรองได้เลยครับ ผ่านมาผ่านไป มาต่อใบขับขี่มาต่อภาษีรถยนต์นะครับ เชิญที่เข้มกาแฟใช่ไหมครับ
เข้มคอฟฟี่ค่ะ
เข้มคอฟฟี่ฮะ ดูสิครับสวยด้วยนะฮะคอฟฟี่ด้วยนะฮะ นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวยังไงรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะบอกกล่าวคุณผู้ชมนะครับ ยังไงก็ฝาก คุณหน่อยฝากหน่อยสิครับว่าเป็นยังไงครับผม
อ๋อ ก็เข้มคอฟฟี่เรานะคะเอ่อเป็นกาแฟสดนะคะรสชาติเข้มอย่างชื่อเลยค่ะ
อือฮึ กับ อือฮึ
เข้มทุกอ่าเข้มทุกแก้ว
เจ้าของก็น่ารักด้วยใช่ไหมครับ
สดใหม่
เพื่อน
ตลอดค่ะ
ที่สำคัญเพื่อนผมเองครับคุณผู้ชมครับ ไงก็ฝากหน่อยนะครับ ผม P.Pattaya และคุณหน่อยพัชรี ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ